สวัสดีค่ะ วันนี้มาพร้อมกับสายฝนกันเลยทีเดียวนะคะ วันนี้มีเคสลูกค้ามาเซ็นรับรถค่ะ ขณะนี้พี่ช่างของเรานะคะ ก็กำลังติดฟิล์มเพิ่มเติมให้ลูกค้าอยู่ค่ะ อันนี้ลูกค้า request เพิ่มเติมมานะคะ และก็ไม่ใช่ใครที่ไหนค่ะ พี่บอยของเรานั่นเอง ที่ถัดมานะคะเห็นแวบๆอยู่นี้นะคะ งานฝีมือของเขาเลยค่ะ เป็นฝีมือของน้องมิวค่ะ เป็นพนักงานทำความสะอาดนะคะ เรียกได้ว่าขัดทำความสะอาดทุกซอกทุกมุมตั้งแต่ภายนอกยันภายในเลยค่ะ ขัดแม้กระทั่งล้อยางกันเลยทีเดียวค่ะ น้องๆ ถ้าขึ้นเลขอะไรบอกพี่ด้วยนะ คันนี้นะคะก็เป็นรถ Isuzu D-Max Spark 1.9B เป็นรถตู้ทึบนะคะ ซึ่งทางเราจดทะเบียนลงเล่มให้พร้อมใช้งาน ตู้ทึบตู้ใหม่ๆ กันเลยทีเดียวค่ะ ด้านในบุไม้อัดทั้งตัวตู้เลยนะคะ พี่บอยแอบกระซิบมาว่าฟิล์มตัวนี้เป็นฟิล์มแบบ 2 ชั้น อาจจะค่อนข้างใช้เวลาและติดยากนิดนึง แต่ก็ไม่เกินฝีมือพี่บอยแน่นอนค่ะ เมื่อรถพร้อมแล้วเราก็มาทำการส่งมอบกันเลยค่ะ และนี่คือการ service พิเศษของเรานะคะ คือลูกค้าในพื้นที่ใกล้เคียง เราสามารถขับรถนำไปส่งให้ลูกค้าได้ถึงบ้านแบบทันทีทันใจภายในไม่เกินครึ่งชั่วโมงแน่นอนจ้า ขอให้ลูกค้าของเราทุกท่านเฮงเฮงปังปังๆนะคะ และอย่าลืมกลับมาใช้บริการอีกนะคะ